ยอด โอเค ดี
ໄມ້ແລ້ວຂ້ອຍ.
เราถ่ายไปกี่ซีน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งซีนครับ ยังไม่เสร็จด้วยครับ
หมายถึงอะไรที่เรา
อ๋อ เมื่อกี้เป็นเฟื่อก็หมายถึงເປັນເມກ ພາສາລາວເອີ້ນວ່າເຟືອ.
วันนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> หลายโลเคชั่นเหลือเกิน ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย ตั้งแต่จุดปล่อยตัวมา เราก็เจออุปสรรคมาหลายๆ อย่างครับ
สำหรับทางทีมงานคาดหวังไหม ก็ถือว่ามีความคาดหวังพอสมควรครับ ที่มาในรอบนี้ก็อยากจะชนะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ทำเต็มที่ครับ ด้วยความคาดหวังก็ไม่อยากหวังสูงมาก
เขาให้มายังไงเราก็จะพยายามที่จะใช้วัตถุดิบที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะก็มีบทผู้หญิงแต่เราจับได้เป็นผู้ชายแล้วก็ให้เขาเล่นเป็นผู้หญิงซะเลยนะครับคือตัวนี้มันมีความรักหลากหลายมากเราก็จะจัดไปเลยให้คุณคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วคนดูก็จะดูเอาเองว่าหัวใจเขาเป็นผู้หญิง
เป็นช่องไซไฟครับผมเป็นโจทย์ที่ถามว่ายากไหมมันก็ยากนะครับถ้าถามไม่ยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับถ้าเราแบบสามารถได้แล้วก็ adapt มันมาใช้ประโยชน์ได้ครับผม
ตอนนี้ประมาณ 70% แล้วครับ อีกนิดหน่อยครับสำหรับการถ่ายนะครับ
แต่ติดตามเนาะ ว่ามันจะเป็นแบบใด ครับผม วันที่ 16 นี้เนาะ